สิ่งแรกที่ควรบังคับสิ่งแรกที่ต้องควบคุมก็คือคำพูดคำพูดของเราห้ามริมฝีปากของเรากลั่นกรองคำพูดของเราอยากจะมีชีวิตที่สงบสุขสิ่งที่ควรทำอันดับแรกบังคับปากบังคับลิ้น ในเช้าวันนี้เป็นเรื่องของลิ้นนะครับในยากอบนะครับบทที่3ข้อ1ถึงข้อ12นะครับที่ได้หัวข้อมาเหมือนกับที่พี่น้องทราบมาแล้วหนังสือยากอบเป็นหนังสือที่เขาได้รับจดหมายฉบับนี้เขาเป็นคริสเตียนนะครับเขาเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วเขามีความรอดแล้วหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนให้คนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับเขียนให้คนที่เชื่อพระเจ้ารับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นองค์ผู้เป็นเจ้าและรับสมาในหนังสือประวัติศาสตร์ของคริสตจักรในหนังสือกิจการพี่น้องเห็นว่าเมื่อมาถึงในบทที่8ก็มีการข่มเหงเกิดขึ้นพระเจ้าสั่งพี่น้องของเราว่าให้ออกกระจายไปประกาศพระนามของพระเจ้าทั่วโลกแต่เวลานั้นคริสตจักรศตวรรษแรกเข้ามารวมตัวกันอยู่ที่กรุงเซเลมโอ้มีความสุขพี่น้องรวมตัวกันครั้งแรก 3,000 คนมาเป็น 4,000 คนเป็นแสนๆคนรวมตัวมีความสุขครับมีชั้นเรียนตามบ้านกินข้าวกันเขาสรรเสริญพระเจ้าเขามีความสุขที่เขาได้อยู่รวมกันแต่ไม่ออกประกาศเลยไม่ออกทำให้พระกิตติคุณขยายออกไปตามที่พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสสั่งในหนังสือมัทธิวบทที่28นั่นนะครับข้อ18ถึงข้อ20การข่มเหงเกิดขึ้นครับในกิจการบทที่8การข่มเหงเกิดขึ้นมีคนหนึ่งยากอบถูกตัดคอนะครับพี่น้องเริ่มกระจัดกระจายกันออกไปหนีการข่มเหงทั่วเมืองทั่วประเทศอิสราเอลขึ้นไปถึงซีเรียขึ้นไปกระจายไปเมื่อโรมข่มเหงพี่น้องก็กระจัดกระจายไปทั่วโลกเหตุฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องอยู่ในสภาวะที่กำลังได้รับการข่มเหงพี่น้องอยู่ในสภาวะที่กำลังได้รับ ความยากลำบากเขากำลังอยู่ในสภาวะที่กำลังถูกกดขี่กดดันนะครับเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องหนีกระเซาะกระเซิงสร้างครอบครัวนะครับกระจัดกระจายไปเหตุฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่ง่ายที่สุดในสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่เราจะไม่เป็นตัวอย่างที่ดีสิ่งที่เราจะทำให้เราไม่เป็นคริสเตียนที่เหมาะสมก็คือคำพูดเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเราควบคุมคำพูดยากที่สุดเราบังคับลิ้นยากที่สุดคนเรามีภาษาพูดคนเรามีภาษากายคนเรามีภาษาเขียนเดี๋ยวนี้มีอีกภาษาหนึ่งภาษามือทุกภาษาเหล่านี้คุณใช้ด่าคนได้คุณใช้ทำร้ายคนได้บางคนไม่พูดสักคำแต่เขียนใน Facebook เหลือเกินเขียนในไลน์ด่าคนอื่นมีไหมครับนั่นก็เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งเหตุนั้นพี่น้องครับในเราอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับพี่น้องศตวรรษแรกหรือว่าเราอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตามเราอยู่ในสถานการณ์ที่หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีครอบครัวกำลังวุ่นวายสามีทะเลาะกับภรรยาเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่ง่ายที่สุดคือคำพูดเราไม่อยากด่าเราก็ด่าเราไม่อยากตำหนิใครเราก็ตำหนิเราไม่อยากจะพูดเปรียบเทียบใครเราก็พูดเราไม่อยากดูถูกใคร เราก็พูดเราไม่อยากนินทาใครเราก็นินทาเหตุฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ต่างๆพี่น้องครับคำพูดของเราผิดได้ง่ายมากแม้แต่อยู่ในสถานการณ์ที่ปกตินะครับอยู่ในสภาวะที่อารมณ์ดีเราก็ยังพูดผิดได้เลยดังนั้นพี่น้องครับสถานการณ์ในเช้าวันนี้พระคำของพระเจ้าผมจึงให้จุดประสงค์ว่าให้เราระวังคำพูดนะครับควบคุมคำพูดในทุกสถานการณ์คริสเตียนต้องระวังคำพูดโดยเฉพาะพี่น้องศตวรรษแรกที่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกกดดันถูกความยากลำบากถูกกดขี่ข่มเหงเขาต้องหนีเร่ร่อนเหตุฉะนั้นคำพูดคำจาเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุดประการแรกนะครับยากอบบทที่3ข้อ1ถึงข้อ2พี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าพระคำของพระเจ้าเริ่มต้นบทที่3จั่วหัวเรื่องเลยคนที่ควรจะควบคุมคำพูดในทุกสถานการณ์คือครูผู้สอนผู้สอนทำไมเริ่มต้นจากผู้สอนทำไมต้องประณามผู้สอนก่อนตักเตือนผู้สอนก่อนก็เพราะว่าผู้สอนมีโอกาสพูดมากกว่าเพื่อนครับเขามีโอกาสพูดมากกว่าเพื่อนเหตุฉะนั้นพูดมากก็ผิดมากพระเจ้าจึงเตือนคนสอนก่อนเลยพวกคุณเนี่ยจะต้องควบคุมคำพูดก่อนเพื่อนเลยเพราะพวกคุณมีโอกาสพูดมากกว่าเพื่อนและคุณจะต้องถูกตัดสินมากกว่าเพื่อนคุณจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดคุณสอนมากกว่าเพื่อนพระเจ้าจะเข้มงวดใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์เติบโตเป็นผู้ใหญ่คนรอบคอบพระเจ้าส่งเสริมข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ได้ห้ามคนเป็นอาจารย์นะครับถ้าพี่น้องอ่าน2ติโมธีบทที่2ข้อ2เนี่ยพระคำของพระเจ้าอยากมอบไว้กับคนที่สัตย์ซื่อคนที่สามารถที่จะเป็นครูได้สอนได้พระเจ้าต้องการให้เราเป็นครูเป็นคนสอนได้ผมอยากจะให้พี่น้องที่นี่เป็นครูทุกคนเลยแขกมาคริสตจักรไม่ต้องไปรอนักเทศสามารถอธิบายตอบคำถามได้อยากจะให้พี่น้องทุกคนที่นี่เป็นคนสอนแขกเป็นสอนพระคัมภีร์เป็นนะครับไม่ต้องไปรอให้คุณวิเชียรว่างไหมคุณอุทธรว่างไหม ใครว่างไหมเดี๋ยวก็เอาแขกมาช่วยสอนหน่อยถ้าคริสตจักรเราที่นี่เจริญเป็นครูทุกคนพี่น้องครับเราทุกคนสอนได้โอ้โหคริสตจักรจะเติบโตไม่ต้องไปรอใครบางคนดังนั้นพระเจ้าต้องการให้เราเป็นครูสอนพระเจ้าไม่ห้ามที่เราเป็นครูสอนแต่ต้องรับผิดชอบคำสอนนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นนักเทศน์เป็นผู้ปกครองเป็นครูบาอาจารย์ที่คนเชื่อถือมากเมื่อคนเชื่อถือท่านมากคนเชื่อถือเรามากเขาก็จะฟังเราทุกเรื่องและเขาจะเชื่อเราทุกเรื่องเป็นเหตุที่เราพูดอะไรเขาจะเชื่อถ้าเราพูดผิดเขาก็จะเชื่อในสิ่งที่ผิดเมื่อเราพูดไม่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเขาก็จะเชื่อว่าเป็นพระคำของพระเจ้าเมื่อเราพูดสอนเพี้ยนสอนผิดเขาก็จะเชื่อว่านั่นเป็นคำสอนถูกครูบาอาจารย์พระเจ้าจึงบอกว่าพระเจ้าจะเอาโทษคุณมากกว่าคนอื่นนะและคุณต้องมีความสามารถที่จะสอนด้วยเป็นคนสัตย์ซื่อคุณจะต้องมีบุคลิกในการเป็นครูไม่ใช่สอนเป็นอย่างเดียวสอนคนอื่นไม่ได้สอนตัวเองอันนี้ครูสอนเนี่ยชอบเป็นมากเลยชอบสอนคนอื่นไม่สอนตัวเองเนี่ยสอนคนอื่นนะครับพระเจ้าจะเอาเรื่องเรามากเลยคุณจะต้องมีคุณสมบัติที่จะเป็นครูมีความสามารถสัตย์ซื่อกับพระคำของพระเจ้ารู้ก็บอกว่ารู้ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ดันจนว่าถูกก็ไม่ใช่เหตุฉะนั้นเนี่ยครูต้องมีคุณสมบัติในการเป็นครูเป็นเหตุที่พระเจ้าบอกว่าฝากสิ่งนี้ไว้กับคนที่สัตย์ซื่อสามารถมีความสามารถมีคุณสมบัติและ เป็นผู้ใหญ่ไม่ผิดพลาดคำว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับ ในข้อ2นั้นคนที่ไม่ผิดพลาดทางวาจาก็เป็นผู้ใหญ่ก็คือว่าเป็นคนที่ควบคุมคำพูดได้เป็นคนที่เติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณเหตุฉะนั้นพระเจ้าเริ่มเลยสำหรับคนที่ใช้ปากใช้คำพูดครูบาอาจารย์คนสอนพระคำของพระเจ้าคนอย่างผมนี่แหละพระเจ้าจะเอาเรื่องมากที่สุดเพราะมีโอกาสมากที่สุดในการพูดประการที่2ครับประการที่2พระคำของพระเจ้าจะพูดถึงพลังของคำพูดพลังของลิ้นพลังของปากคำพูดมีพลังไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ปกติอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติคำพูดทุกคำพูดทุกสถานการณ์มันมีพลังมากมันมีพลังจริงๆนี่เป็นเหตุที่พระคำของพระเจ้าจึงแนะนำว่าเราควรจะควบคุมคำพูดทุกเวลาทุกสถานการณ์ทุกอารมณ์ของเราเพราะว่าคำพูดของมนุษย์มีพลังมากพระเจ้าจึงเปรียบเทียบคำพูดของเราไว้3อย่างพี่น้องอ่านด้วยกันนะครับจงดูเรือเช่นกันถึงแม้ว่าเป็นเรือใหญ่และถูกลมแรงพัดแล่นไปเรือก็ยังหันไปมาด้วยหางเสือเล็กๆตามใจนายท้ายที่จะให้ไปทางไหนเช่นนั้นแหละลิ้นเป็นอวัยวะเล็กๆและพูดอวดอ้างการใหญ่จงดูเถิดไฟนิดเดียวอาจเผาไหม้มากเท่าใดและลิ้นนั้นก็เป็นไฟเป็นโลกแห่งการชั่วช้าตั้งอยู่บนบรรดาอวัยวะของเราเป็นเหตุให้ทั้งกายมลทินไปทำให้วัฏฏะแห่งธรรมชาติเผาไหม้และมันเองก็ติดไฟมาจากนรกพระเจ้ากำลังเปรียบเทียบว่าคำพูดเล็กๆนี่แหละมันมีพลังมหาศาลเรือที่วิ่งในมหาสมุทรขับเคลื่อนด้วยหางเสือเล็กๆเหตุฉะนั้นสิ่งเล็กขับเคลื่อนสิ่งใหญ่พลังมีพลังอำนาจไม้ขีดก้านเดียวไฟนิดเดียวถ้าผมจะเผาที่ประชุมนี้ก็ได้ครับด้วยไม้ขีดก้านเดียวมันมีพลังมาก เหตุฉะนั้นเมื่อเราไม่ควบคุมคำพูดเมื่อเราไม่ควบคุมปากไม่ควบคุมภาษาของเรามันเกิดความเสียหายมากมายพี่น้องศตวรรษแรกนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ตกต่ำอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเขาอยู่ในอารมณ์ที่น้อยใจอยู่ในอารมณ์ที่ท้อใจอยู่ในอารมณ์ที่หงุดหงิดอยู่ในอารมณ์ที่บางครั้งก็อิจฉาทำไมคนชาวโลกถึงได้ดิบได้ดีคนของพระเจ้าหนีกระเซาะกระเซิงเขาอยู่ในอารมณ์ที่รำคาญอยู่ในสถานการณ์ที่เจ็บป่วยอยู่ในสภาวะที่ทำอะไรไม่สะดวกจะค้าขายโรมก็กีดกันคุณจะทำธุรกิจอะไรพี่น้องสมัยนั้นคุณจะโดนกฎหมายเล่นงานจากโรมันเห็นนั้นมันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สะดวกพี่น้องครับเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คำพูดคำจาของเราโอ้อันตรายอยู่ในสภาวะไหนพี่น้องครับเป็นเหตุที่เราต้องระวังมากเลยในเรื่องคำพูดของเรา เหตุฉะนั้นพี่น้องครับคำพูดมันบังคับยากและมันมีอำนาจมากคำพูดเล็กๆน้อยๆคนโกรธกันทั้งชาติก็มีนะครับบางคนถึงกับเปลี่ยนนามสกุลเลยนะครับญาติพี่น้องที่ตามกันมาเนี่ยเหตุฉะนั้นคำพูดมันสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะเมื่อเราตกอยู่ใน สถานการณ์ที่ย่ำแย่พี่น้องต้องระวังพระเจ้าจึงเตือนพวกเรายากอบบทที่1ข้อ19นะครับว่องไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตามพระเจ้าสอนเราว่าพวกเราควรจะเป็นคนที่ฟังมากๆฟังข้อมูลเยอะๆคิดเยอะๆรับข้อมูลให้ได้มากที่สุดคือความหมายคือว่องไวในการฟังอย่าฟังแล้ววิจารณ์เลยอย่าฟังแล้วโมโหเลยอย่าฟังแล้วเชื่อเลยพระเจ้าสร้างเรามีสองหูนะครับเป็นเหตุที่มีคำพูดว่าฟังหนึ่งหูแล้วก็เอาไว้อีกหนึ่งหู อย่าตัดสินใจคนแรกที่มาเล่าอะไรให้เราฟังอย่าเพิ่งเชื่อโดยเฉพาะครูสอนเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อเขาส่วนใหญ่คนจะเชื่อครูสอนนะครูบาอาจารย์ที่น่านับถือนะเราจะเชื่อเลยคนที่ใกล้ชิดเราคนที่เราคิดว่าน่าเชื่อถือคนที่เราคิดว่าวางใจเมื่อเขามาพูดอะไรกับเราฟังหูไว้หูอย่าตัดสินใจอย่าเพิ่งเอาไปขยายอย่าเพิ่งพูดนะครับและอย่าเพิ่งโกรธพระเจ้าจะบอกว่าเราต้องเป็นผู้ฟังรับข้อมูลเยอะๆวิเคราะห์วิจารณ์ฟังสองด้านฟังซ้ายฟังขวาฟังคนนี้เสร็จคนนี้มาเล่าเรื่องให้เราฟังพี่น้องลองไปฟังฝั่งตรงข้ามดูแล้วเอามาเปรียบเทียบวิเคราะห์อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งเอาไปเล่าขยายนะครับเป็นเหตุพระเจ้าเตือนเราว่าสถานการณ์ต่างๆที่เราอยู่เนี่ยพี่น้องครับเราจะได้รับข้อมูลข่าวสารวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารดีๆอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นใช่ไหมครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ฟังอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ดูวิเคราะห์ข้อมูลดีๆรับข้อมูลข่าวสารให้มากแล้วค่อยวิเคราะห์ให้ถูกต้องแล้วค่อยพูดใช่ครับพระเจ้าสอนผมและพี่น้องแบบนั้นให้เราช้าในการพูดก็หมายความว่าเรื่องต่างๆเหล่านั้นถูกวิเคราะห์มาแล้วนะครับอย่าพูดด้วยอารมณ์1เปโตรบทที่3ข้อ10นะครับอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขเนาะอยากจะมีชีวิตที่สุขสบายอยากจะมีชีวิตที่ ไม่มีปัญหานะครับอยากจะเห็นวันดีๆของพวกเราสิ่งแรกที่ควรบังคับสิ่งแรกที่ต้องควบคุมก็คือคำพูดคำพูดของเราห้ามริมฝีปากของเรากลั่นกรองคำพูดของเราอยากจะมีชีวิตที่สงบสุขสิ่งที่ควรทำอันดับแรกบังคับปากบังคับลิ้นพี่น้องครับพระเจ้าจึงบอกว่าอยากเห็นชีวิตวันดีก็สร้างคำพูดวาจาการประพฤติของเรานะครับอย่าพูดโกหกอย่าพูดล่อลวงบังคับลิ้นส่วนตัวผมนะครับเหตุฉะนั้นพี่น้องคำพูดอุบายคำพูดล่อลวงพระเจ้าว่าห้ามสดุดีบทที่39ข้อ1เนี่ยพระเจ้าสอนเราว่าจงระวังลิ้นของเราดาวิดอธิษฐานว่าข้าพเจ้าระแวดระวังทางของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปด้วยลิ้นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะใส่บังเหียนปากของข้าพเจ้าตราบเท่าที่คนชั่วอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าระวังทางการประพฤติระวังการกระทำและระวังวาจา ถ้าเราทำดีถ้าเรามีการประพฤติดีเดี๋ยววาจาเราก็ดีถ้าเราประพฤติไม่ดีวาจาของเราก็ไม่ดีและเราก็จะโกหกและเราจะมีอุบายล่อลวงถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยถึงแม้คุณพูดดีก็โกหกนี่เป็นเหตุที่พระเจ้าว่ารักษาการประพฤติและรักษาวาจา เราจะไม่มีอุบายเราจะไม่ล่อลวงนะครับเขาจึงระแวดระวังทางทางคือการดำเนินชีวิตของเขาและระแวดระวังลิ้นนะครับรู้จักใส่บังเหียนปากโอ้นี่ยากที่สุดนะครับใส่บังเหียนปากโดยเฉพาะเมื่อเราอยู่ต่อหน้าคนไม่ดีอยู่ต่อหน้าชาวโลกพวกเราต้องใส่บังเหียนปากเยอะประการที่3ครับประการที่3ลิ้นควบคุมไม่ได้ลิ้นมีพลังอำนาจคำพูดของเรามีพลังอำนาจแต่ขณะเดียวกันลิ้นควบคุมไม่ได้ปากนี่มันควบคุมไม่ได้ข้อ7ข้อ8พี่น้องอ่านด้วยกันนะครับเพราะว่าสัตว์เดรัจฉานทุกชนิดทั้งนกสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ในทะเลก็เลี้ยงให้เชื่องได้และมนุษย์ก็ได้เลี้ยงให้เชื่องแล้วแต่ลิ้นนั้นไม่มีมนุษย์คนใดสามารถทำให้เชื่องได้ลิ้นเป็นสิ่งชั่วซึ่งยับยั้งไม่ได้และเต็มไปด้วยพิษร้ายถึงตายลิ้นควบคุมยากลิ้นควบคุมไม่ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไรมันควบคุมไม่ได้มันควบคุมยากสาเหตุที่มันควบคุมยากเพราะว่าเราต้องสื่อสารกันเพราะเราต้องพูดกันพูดมากก็ผิดมากพูดน้อยก็ผิดน้อยบางครั้งก็ผิดมากด้วยพูดน้อยเนี่ยมนุษย์ต้องสื่อสารกันไงเป็นเหตุที่เราควบคุมลิ้นยากวันไหนอารมณ์ดีแล้วก็แซวคนนั้นหน่อยแซวคนนี้หน่อยเล่นคนนั้นหน่อยเล่นคนนี้บางครั้งเล่นจนเขาโกรธก็มีเพราะนั้นลิ้นมันควบคุมยากที่สุดบังคับไม่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าเราต้องพูดกันเราต้องสื่อสารกันเราต้องทักทายกันไม่ทักก็ไม่ได้คนเรามันต้องสื่อสารครับไม่สื่อสารคนก็หาว่าเราเอ็นเราเบ่งเราหยิ่งเราสื่อสารพูดมากเดี๋ยวก็ผิดมากอีกเพราะนั้นลิ้นมันบังคับยากจริงๆเดินเข้ามาในที่ประชุมไม่ลองพี่น้องลองไม่ทักไม่ทายใครสิลองดูไม่ยกมือสวัสดีใครสักคนสิครับคุณโดนวิจารณ์แน่คนนี้ไม่สุภาพไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ทักไม่ทายธรรมเนียมไทยเป็นไงครับผู้น้อยต้องทักผู้ใหญ่ก่อนนะเด็กๆครับเวลาคุณเจอผู้ใหญ่คุณต้องยกมือก่อนนะครับทักทายผู้ใหญ่ก่อนไม่ใช่ให้ผู้ใหญ่สวัสดีคุณก่อนมันมีวัฒนธรรมของเราเห็นไหมการพูดการคุยเราต้องสื่อสารง่ายที่เราจะพูดผิดนะครับที่จะควบคุมคำพูดและมันบังคับยากเราบังคับลิ้นยากเพราะว่าเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเราอยู่ในสถานการณ์ที่อารมณ์โกรธเราอยู่ในภาวะที่โมโหเราอยู่ในสภาวะที่กำลังเดือดร้อนสภาวะที่กำลังร้อนหิวข้าวก็หิวร้อนก็ร้อนอันนี้ก็มาพูดมากอีกเดี๋ยวเราจะตอบยังไงครับสถานการณ์เนี่ยมันทำให้เราพูดผิดนะอับราฮัมครับในเยเนซิสบทที่20พระเจ้ายกย่องเขาเป็นผู้ชอบธรรมเลยนะยกย่องว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณเป็นบิดาแห่งความเชื่อของโลกนี้เมื่อเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ตกอยู่ในความกลัวพูดผิดครับเยเนซิสบทที่20เขาโกหก บิดาแห่งความเชื่อโกหกโกหกเขากลัวตายอ่ะกษัตริย์อบิเมเลกถามว่านี่ภรรยาของเจ้าใช่ไหมอับราฮัมบอกว่าเขาเป็นน้องสาวจริงไหมครับจริงแต่พูดความจริงไม่หมดพูดความจริงไม่หมดก็โกหกเห็นไหมครับแม้แต่อับราฮัมนะครับเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลัวก็ยังพูดผิดเหตุฉะนั้นพี่น้องเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์อะไรเนี่ยทำให้คำพูดของเรามันผิดมันพลาดมันควบคุมยากเป็นเหตุที่พระเจ้าบอกว่าลิ้นของเราเนี่ยมันควบคุมไม่ได้มันไม่เชื่องก็คือว่าปราบแล้วเอาไม่อยู่คำว่าไม่เชื่องก็คือว่าพยายามควบคุมพยายามปราบมันก็เอาไม่อยู่ก็จะพูดผิดทำผิดนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าสอนว่าลิ้นควบคุมไม่ได้มันไม่เชื่องเหตุฉะนั้นก็อยากพูดอะไรก็พูดอยากว่าอะไรก็ว่าไม่ใช่นะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ามีวิธีอยู่ที่จะควบคุมลิ้นของเราพระเจ้าก็แนะนำอยู่นะครับว่าเราจะดูแลลิ้นของเรายังไงสิ่งแรกเลยครับวิธีที่จะควบคุมคำพูดและลิ้นของเราคุณต้องอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยครับต้องอธิษฐานขอพระเจ้าควบคุมปากของเราที่เราบังคับไม่ได้สดุดีบทที่141ข้อ3อธิษฐานขอพระเจ้าขอพระเจ้าเป็นยามเฝ้าปากขอพระเจ้ารักษาประตูปากของเราตื่นเช้ามาพี่น้องครับนี่เป็นคำอธิษฐานเลยทุกวันก่อนที่จะมาประชุมที่นี่เมื่อครอบครัวของผมนะครับเรานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากันกินอาหารเช้าด้วยกันถ้าเขาจำได้เขาจะได้ยินคำอธิษฐานของผมเสมอว่าพระองค์เจ้าข้าการจะไปร่วมกับพี่น้องในเช้าวันนี้ขอพระองค์เจ้าทรงชำระจิตใจชำระความคิดชำระคำพูดให้ใจบริสุทธิ์ในการมาร่วมประชุมกับพี่น้องเพราะว่าเราจะต้องใช้การสื่อสารเราจะต้องพูดเราจะต้องถ้าใจเราไม่สะอาดคำพูดก็ไม่สะอาดความคิดของเราสกปรกคำพูดก็สกปรกนะครับเป็นเหตุที่เวลาอธิษฐานกับครอบครัวก็จะขอพระเจ้าทรงดูแลความคิดจิตใจคำพูดอยู่เสมอขอพระเจ้าทรงดูแลกายวาจาเห็นไหมครับใจ คำอธิษฐานนี้พี่น้องได้ยินบ่อยใช่ไหมครับเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าครับขอพระเจ้าชำระใจของเราพระเจ้าบังคับปากเราพระเจ้าดูแลริมฝีปากของเราพึ่งพลังของพระเจ้าแต่ข้อ4อย่าลืมนะครับอย่าเป็นคนที่มีจิตใจเอ็นเอียงไปในสิ่งไม่ดีอย่าสารวนกับสิ่งที่ไม่ดีอย่าอยู่กับคนที่ไม่ดีถ้าอยู่กับคนที่ไม่ดีปากก็ไม่ดีแน่นะครับอยู่กับนักเลงคุณก็พูดภาษานักเลงอยู่กับพวกตลกเดี๋ยวคุณก็พูดตลกแล้วอยู่กับใครแล้วก็พูดอันนั้นพี่น้องครับเหตุนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าขอพระเจ้าช่วยเราอธิษฐานพึ่งพระเจ้าสิ่งต่อมาครับอธิษฐานยังไม่พอนะครับเราต้องเป็นคนดีพระเยซูบอกในหนังสือมัทธิวบทที่13ข้อ34 35คนดีก็เอาของดีมาจากทางใจคนชั่วก็เอาการประพฤติชั่วมาจากใจของเขาเมื่อเราเป็นคนดีเราก็พูดดีเหตุฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยไม่พอเราต้องมีชีวิตในทางที่บริสุทธิ์ด้วยนะครับถึงคำพูดของเราจะบริสุทธิ์สิ่งต่อไปนะครับวิธีที่จะขอพระเจ้าช่วยเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมลิ้นของเราได้นอกจากเราจะต้องอธิษฐานเดินในทางที่ดีการประพฤติที่ดีเป็นคนที่ดีของพระเจ้าเราจะต้องหมั่นชำระจิตใจของเราสุภาษิตบทที่15ข้อ 18 ใจของคนชอบธรรมรำพึงว่าจะตอบอย่างไรแต่ปากของคนชั่วร้ายเทสิ่งชั่วร้ายออกมาชำระใจมันชำระใจใจคนชอบธรรมเขาจะตอบก่อนใช่ไหมครับจะตอบก่อนรำพึงคือวิเคราะห์ก่อนแล้วจะตอบแต่คนปากของคนชั่วร้ายก็จะเทสิ่งชั่วร้ายออกมาเวลามีคนด่าเราเราก็จะด่าตอบทำไมเราด่าตอบเราก็อ้างว่าอะไรครับมันพูดไม่ดีมาเราก็พูดไม่ดีไปเราไม่ผิดหรอกเพราะมันพูดไม่ดีก่อนเหตุฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องหมั่นชำระจิตใจคือชำระอารมณ์ของเราชำระใจของเราและใช้พระคำของพระเจ้ามาประยุกต์ใช้เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าถ้าเราถูกแช่งเราจงอวยพรในขณะที่เราถูกสอนมันตั้งแต่เล็กว่าถ้ามีใครแช่งเราเราก็แช่งต่อถ้ามีใครพูดหยาบคายกับเราเราก็พูดหยาบคายตอบเลยนั่นเป็นสิ่งที่เราถูกฝึกมาตั้งแต่เล็กและในมันอยู่ในใจในความคิดของเราพระเจ้าจึงบอกว่าเราต้องหมั่นสำรวจจิตใจและเอาพระคำของพระเจ้าเข้ามาชำระใจใช้พระคำของพระเจ้าเป็นการดำเนินชีวิตนะครับเหตุฉะนั้นเนี่ยเรื่องคำพูดคำจาเรื่องปากเป็นเหตุที่พระเจ้าบอกว่ามันควบคุมไม่ได้และเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลและมีพลังผมสรุปในโกโลสีบทที่4ข้อ6ครับโกโลสีบทที่4ข้อ6จงให้วาจาของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรตอบทุกคนอย่างไรเหตุฉะนั้นพี่น้องครับพระเจ้าสั่งผมสั่งพี่น้องว่าเราสามารถฝึกฝนคำพูดได้เราสามารถฝึกฝนวาจาได้เราสามารถฝึกฝนทักษะการพูดได้เราสามารถเรียนรู้การพูดดีได้เราสามารถเรียนรู้ที่จะเป็นนักพูดที่เหมาะสมได้เป็นเหตุที่พระเจ้าบอกว่าปรุงด้วยเกลืออันมีรสคำว่าปรุงด้วยเกลือมีรสคือเราสามารถเรียนรู้ได้ที่จะให้คำพูดเราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นที่จะตอบทุกคนอย่างไรเราเรียนรู้ได้ครับเราพัฒนาได้ถึงแม้ว่ามันควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถเรียนรู้ได้เราสามารถที่จะรู้ทักษะในการพูดได้ฝึกฝนในการพูดได้นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องเนาะที่เราสามารถพูดได้ขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถอธิษฐานต่อพระเจ้าได้ขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าเราพูดได้นะครับเหตุฉะนั้นเนี่ยเช้านี้เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้เราเป็นคนที่สื่อสารได้พูดได้นะครับ และสามารถที่จะเรียนรู้ในการพูดได้ใช้คำพูดใช้ลิ้นของเราได้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับแต่ขณะเดียวกันพระเจ้าก็สอนเราว่า คำพูดของเรามีพลังอันยิ่งใหญ่นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ